รู้โลก IT โดยลุงหลามกับณเดชน์โดย CAT datacom
Guardians of peace and justice in the old Republic. Before the dark times. Before the Empire. I was once a Jedi Knight, the same as your father.
Were you on a star cruiser?
Help me, Obi-Wan Kenobi. You're my only hope.
Oh, I stumbled across a recording while I was cleaning him. He says he belongs to someone called Obi-Wan Kenobi.
คุณลุงคุณน้าครับที่เราเห็นอยู่ในหนัง
ฮะ
Star Wars มันคืออะไรครับ
อ้าวณเดชน์หลานถามอ่ะตอบดิ
หืม อ๋อ ถ้าใน Star Wars ก็นี่ไง เวลาเจไดเขาฟันไงเนี่ยเขาฟันก็ได้ดาบ lightsaber
โอ้โห ไม่ได้มีในฉากนี้เลยนี่ไม่ใช่ฉากต่อสู้
เอาเหรอ
ดาบเลเซอร์ไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยว
เออ
ถ้างั้นก็ต้องเป็นยานแล้ว ยาน Millennium Falcon ยานที่เร็วที่สุดในจักรวาลไง
นั่นมันก็ของฮันโซโลอีกนี่ยังไม่ถึงฉากฮันโซโลออกมาเลยครับ
เอาเหรอไม่ใช่เหรอ
เออ
งั้นต้องเป็นไอ้นี่แน่นอนเลย
อะไรอะไร
ยานที่มีลำแสงทำลายดวงดาวได้ Death Star
นั่นมันของดาร์ธเวเดอร์ยังไม่ถึงเช่นกัน
เอาเหรอ
ณเดชน์ครับสิ่งที่น้องไอซ์ดูอยู่นี่นะ
อ่าอ่าอ่า
เป็นฉากที่ลุคสกายวอล์กเกอร์เผลอไปกดโดนปุ่มบนหุ่นแล้วฉายมาเป็นเจ้าหญิงเลอา
เออ อ๋อหุ่น
เออ
อ๋อก็หุ่น อาร์ ทู ดี ทู ไงปิ๊บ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 อ่ะ
โอ้โหไม่ไหวแล้วน้องไอซ์ขอลิโพวิตันดีดินี่ไอ้เหี้ย้
โอ
เฮ้ย
ลำแสงฉายๆเหรอเขาเรียก
เออ
Hologram
แค่นั้นแหละ
ก็ Hologram เนี่ยเวลาที่เอาไว้เล่นสูงต่ำเนี่ย Hologram เนี่ยอย่างดีเลย
ไม่ใช่ลิโพวิตันดีเฮ้ย
โอ้
นั่นมันไฮโลอันนี้ Hologram เขาเรียกว่า
เออนั่นแหละ
Hologram น้องไอซ์
อ่า
รู้จักป่ะมาพยักหน้านี่คือไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไรใช่ไหม
เจ็บจ้ะ เออ
จะอธิบายให้ฟัง Hologram เนี่ยอธิบายยากเหมือนกันนะแต่ว่ามันเป็นทฤษฎีอย่างหนึ่งสมมุติว่าเวลาคนเรามองไปยังวัตถุต่างๆหรือคนนะ
อืม
วิธีการมองเห็นของคนเราก็คือจะมีแสงไปตกกระทบที่วัตถุหรือคนคนนั้น
ฟ้าบเข้าไปเลย
เสร็จแล้วแสงเหล่านั้นเนี่ยมันจะสะท้อนกลับมาที่ตาเราทำให้เราสามารถมองเห็นเป็นภาพได้
นี่
หลักการของ Hologram ก็คล้ายๆกันเพียงแต่ว่า Hologram เนี่ยมันจะเป็นการบันทึกค่าแสง ที่อยู่ตรงนั้นเก็บเอาไว้ แล้วพอถึงเวลาผ่านไประยะหนึ่งนะเราเอาแสงนั้นกลับมาฉายอีกครั้งหนึ่ง
อ่า
ทำให้เราเห็นเป็นภาพวัตถุหรือเป็นคนคนนั้นโดยที่คนคนนั้นไม่ต้องยืนอยู่ตรงนั้นเลย
และที่สำคัญลอยมาเป็นสามมิติด้วย
อ่าโฮโลแกรมมีสองแบบ
อ่า
สองมิติกับสามมิติ เคยเห็นบนบัตร เอ ที เอ็ม ไหมที่มีสติกเกอร์เงินเงินอยู่แล้วเวลาเราส่องปุ๊บมันจะเป็นรูปนกวิ่งวิ่งวิ่งฟังวิ่งฟังอ่าอันนั้นเขาเรียก
อ่ะ ลอยลอยออกมา
Hologram สองมิติ
อืม
แต่ถ้า Hologram สามมิติก็แบบเดียวกับในหนัง Star Wars นี่เลยเป็นเจ้าหญิงเลอาลอยขึ้นมาเลยอ่า
นี่ ซึ่งคนที่คิดค้น Hologram ขึ้นมาเนี่ยคือศาสตราจารย์คนหนึ่ง
ฮะ
ชื่อเดนนิสกาโบ
ชื่ออะไรครับ โอ้โหเขาเป็นใครครับ
แกเป็นชาวฮังการี
ฮังการี
ใช่ประเทศนี้หิวมากหิวโหย
โอ้โห เออ <laughs> ไม่ใช่นะอาจารย์สุเดช
ฮะ อะไรฮะ
นั่นมันฮังการีครับฮังการีมันหิวแล้ว
เออนั่นแหละศาสตราจารย์แกก็เป็นศาสตราจารย์ด้านฟิสิกส์ซึ่งศาสตราจารย์แกเนี่ย
อืม
คิดค้นขึ้นโดยบังเอิญนะ
เหรอ
ตอนกำลังแบบปรับปรุงกล้องจุลทรรศน์อิเล็กทรอนิกส์อยู่
อ
อืมืแล้วก็ไม่ได้คิดค้นแบบเมื่อเร็วๆนี้นะ
ม เมื่อไหร่ครับ
ศาสตราจารย์แกคิดค้นเมื่อปีหนึ่งเก้าสี่แปดอะ
โอ้โหนานมาแล้วนะเนี่ย
นานมากซึ่งผลของการที่แกคิดค้นเทคโนโลยี
อ๋อ
Hologram ได้เนี่ย
ฮะ
ทำให้แกได้รับรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์
นี่
ในปีหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเลยทีเดียว
โอ้โหแสดงว่าสิ่งที่เป็นเทคโนโลยี Hologram เนี่ยมีมาก่อนหนัง Star Wars อีกนะ
ใช่มีมาก่อนประมาณแปดปีได้อะ
ใช่แล้วแสดงว่าสิ่งที่จอร์จลูคัสเอามาใช้ในหนังเนี่ยไม่ใช่จินตนาการ
เออ
มันเป็นเทคโนโลยีที่มีเรื่องราวอยู่จริงเพียงแต่ว่ายังไม่มีใครใช้กันตอนนั้นนั่นเอง <laughs> เป็นไงเจ๋งไหมสุดยอดนะ
เออ
อืม
ลุงครับนอกจากในหนังแล้วในชีวิตจริงมีคนใช้อีกปะครับ
อืม โน Hologram เนี่ยเหรอ
อืม
มีจริงๆแล้วเนี่ยในชีวิตจริงในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีหลายงานที่เอา Hologram ไปใช้
นั่น
เพียงแต่ว่า Hologram เนี่ยมันไม่ได้มีรูปแบบตายตัวไม่ได้มีเทคโนโลยีตายตัวว่าจะต้องใช้วิธีไหนทำวิธีการทำ Hologram เนี่ยมันมีหลายแบบมากอืม
นี่ซึ่งโฮโลแกรมยุคปัจจุบันเนี่ยมันมีหลากหลายการใช้งานขึ้นอยู่กับคุณภาพของสิ่งที่ผลิตได้บางแบบคุณภาพดีมากอาจจะแบบว่ามีกราฟิกที่ค่อนข้างละเอียดต้องใช้คุณภาพกล้องที่สูงมาก
อืม อืม อ่า
อ่าบางแบบก็แบบว่าคุณภาพออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่อาจจะถูกลงมาหน่อย
อ๋อ
บางแบบเคลื่อนไหวไปมาได้แบบว่ามีการ move ได้บางแบบต้องอยู่กับที่อย่างเดียวอะไรอย่างนี้อ่า
อ่าเรื่องแบบนี้มันยาวมากเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง รู้โลก IT โดยลุงหลามกับณเดชน์โดย CAT datacom รู้โลก IT โดยลุงหลามกับณเดชน์โดย CAT datacom เรื่องราวในวันนี้เกิดขึ้นจากภาพยนตร์ Star Wars ที่ลุงหลามกับณเดชน์ชื่นชอบในอดีตนั่นเองนะฮะ เอามาเปิดให้หลานไอซ์ดู หลานไอซ์ก็เลยอยากจะรู้เรื่องราวของเทคโนโลยี Hologram ขึ้นมา เดือดร้อนลุงกับน้าครับ จะต้องเล่าเรื่องนี้กันแบบยาวๆเลยทีเดียว นี่น้องไอซ์ เดี๋ยวลุงจะเล่าให้ฟังว่าในชีวิตจริงที่เราเอาเทคโนโลยี Hologram ไปใช้เนี่ยมีอะไรบ้าง มีเยอะเลยใช่ไหมณเดชน์
อ่าถูกต้อง
ฮะ
เดี๋ยวยกตัวอย่างให้อันหนึ่งก่อนเลย
อะไรบ้าง
นั่นก็คือในงานประชุมพลังงานสีเขียวที่กรุงอาบูดาบีเนี่ย
โอ้โห กรุงอาบูดาบีกรุงนี้เป็นกรุงที่มีที่มาของเพลงที่ชื่อว่า
อ่า ฮะ
อาบูดาบีอาโบเดเบใช่ไหมฮะ
เออกรุงนี้มันมีจริงแต่เพลงนี้มันคนละอันกัน <laughs> ทิ่มตาเลยนี่ ก็คือในงานเนี่ยเจ้าฟ้าชายชาร์ลก็ไปปรากฏตัวในงานนี้
ฮะ
แล้วก็ปรากฏตัวในลักษณะของ Hologram แล้วก็ให้ปาฐกถาแก่ผู้ที่เข้ามาฟัง
อ๋อพระองค์เสด็จมาด้วยพระองค์เองไม่ได้
อ่า ใช่
ก็เลยส่งเป็นภาพมา
ก็คือส่งภาพถ่ายทอดสดจากพระราชวังบักกิงแฮมในกรุงลอนดอนเลย
อือหือคือตัวฟ้าชายชาวเนี่ยยืน
นี่
ปาฐกถาอยู่ที่บักกิงแฮมนะที่ประเทศอังกฤษนะแต่ภาพเนี่ยส่งมาที่อาบูดาบีเลย
อ่า อาโบดาเบด้วย นะ
<laughs> นะฮะ
มีอันนึงมีอันนึง
อะไรครับอะไรครับ
เมื่อสักครู่คือใช้ในการถ่ายทอดสดใช่ไหม
ฮะ
อ่าอีกอันนึงคือการใช้ในการแฟชั่นโชว์ครับ เป็นงานแฟชั่นโชว์เมื่อปี
อืม
สองพันหก ของอเล็กซานเดอร์แมคควีน
โอ้โหชื่อคุณคุณนะ
ซึ่งเป็น ซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นอะไรดีไซเนอร์ชื่อดังอ่ะ
เป็นอะไรกับสตีฟแมคควีนครับที่เป็นพระเอกหนังในสมัยก่อน
เอ่อไม่รู้สิอาจจะเป็นญาติของพ่อที่พี่น้องห่างกันที่มีฝ่ายที่ตูดก็ได้
โอ้โหฟังแล้วงงมากเลย
เออนะครับผมก็อเล็กซานเดอร์แมคควีนก็ให้ดาราที่เป็นนักนางแบบชื่อเคทมอสเนี่ย
เคทมอสนางแบบชื่อดัง
นางแบบชื่อดัง
อ่า
ขึ้นมาบนแคทวอล์กแล้วก็โชว์เสื้อผ้าเป็น Hologram ครับ
อ๋อเคทมอสไม่ได้มา
ไม่ได้มา
มาเป็นแสง
ถูกต้อง
โอ้โหสุดยอดเลยนะ
ยังมีอีกยังมีอีก
นี่นี่มีอะไรครับ
ของพี่หลามไง
อ๋อ
แหม
ของลุงเนี่ย เป็นจะยกตัวอย่างว่าสถานีโทรทัศน์ ซี เอ็น เอ็น นะเป็นสถานีโทรทัศน์แรกเลย ที่เขาเอาเทคโนโลยี Hologram มาใช้นี่นะโดย
อืม
ซี เอ็น เอ็น เนี่ยเขาถ่ายทอดจากห้องข่าวเขาที่นิวยอร์กนะ แล้วเชิญเอานักข่าวที่อยู่ที่เมืองชิคาโกมาปรากฏตัวเป็นแสง Hologram คุยกับนักข่าวอีกคนหนึ่งเลย
อ่าผมจำได้
ฮะ
เจสสิก้าเยลินจากชิคาโก
ฮะ
คุยกับคุณวูฟบริสเตอร์ในนิวยอร์ก
นี่อันนั้นถือเป็นครั้งแรกในวงการโทรทัศน์เลยที่มีการใช้ Hologram อ่า ซี เอ็นเอ็นเขาคุยอย่างนั้นเลยเทคนิคของ
นาน
ซี เอ็น เอ็น เนี่ยเขาเล่าเปิดเผยเบื้องหลังด้วยเขาบอกว่าเขาใช้เทคนิคพิเศษโดยการที่มีกล้องทั้งหมดสามสิบห้าตัวนะเรียงกันอยู่เป็นวงกลม
โอ้โห
ฉายภาพถ่ายภาพของผู้สื่อข่าวคนนั้นนะอยู่ในเต็นท์ชนิดพิเศษ
อืม
เสร็จแล้วส่งภาพทุกมุมเลยนะมายังที่นิวยอร์ก ที่นิวยอร์กนี่จะมีเครื่องคอมพิวเตอร์ประมาณยี่สิบเครื่องเพื่อที่จะ synchronize หรือว่าเชื่อมโยงกับมุมกล้องที่ห้องข่าวที่นิวยอร์กนะ
นาน
ให้ภาพนักข่าวผู้หญิงคนนี้เนี่ยเป็นภาพมุมเดียวกันกับที่นิวยอร์ก
ใช่แล้วก็จุดเด่นของภาพ
อืม
Hologram ก็คือเวลาเรามองวัตถุที่เป็นสามมิติใช่ไหม
ใช่
สมมติถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ทำมาเป็น Hologram เวลาเรามองมุมไหนเช่นเรามองหน้า
อืม
เราเดินเลี้ยวไปข้างๆมันก็ยังเห็นหน้าอยู่เหมือนเดิม
ใช่
แต่ถ้าเป็นภาพ Hologram ที่แท้จริงอ่ะเดินออกข้างๆจะต้องเห็นหู
อะ
เดินไปข้างหลังจะต้องเห็นเห็นหลังหัว
นี
เพราะว่ามันคือสามมิติแบบสมบูรณ์แบบเป็นภาพครบวงจรไง
่ คือจำลองทุกมุมของคนคนนั้นมายืนอยู่ตรงนั้นเหมือนยืนอยู่ตรงนั้นจริงๆเลย
ใช่
สุดยอดมากๆ
แล้วมันมีใช้ที่ไหนอีกล่ะครับไออยากรู้ครับ
โอ้ยมีอีกเยอะเลยถ้าชอบเรื่องแบบนี้นะเล่าให้ฟังได้หลายเรื่องเลย
น่า
อย่างวงการเพลงนะเขาก็มีเหมือนกัน
อืม
เทศกาล Music Festival ที่โคเชล่าเมื่อประมาณสองปีก่อน
โห โคเชล่าเป็นอะไรกับเชกูวาร่าครับ
อ่า เชกัวล่านี่เป็นแผ่นบังโคลนที่อยู่ใต้รถสิบล้อครับ
ไม่ใช่
<laughs> อันนี้เป็นเทศกาล music อาโคเชล่า
อ๋อ่
สองปีที่แล้วเขาศิลปินแรปคนหนึ่งจะขึ้นไปแสดงสด
อ่ะ
อ่า Snoop Dogg นะเขาจะขึ้นไปแสดงสดเขาจะร้องเพลง
โหดังมาก
Rapper Delight ซึ่งเป็นเพลงที่เขาร้องคู่กับศิลปินอีกคนหนึ่ง
อืม
ชื่อว่า Tupac
นั่น
แต่ Tupac เนี่ยเสียชีวิตไปตั้งแต่สิบห้าปีที่แล้ว
อ้าวจะร้องยังไงเนี่ย
อ่าเพลงนี้มันต้องร้องสองคนใช่ไหมดังนั้นวิธีการที่จะทำให้ Tupac กลับมาร้องเพลงกับ Snoop Dogg ได้เราต้องอัญเชิญ Tupac มาในรูปแบบของ Hologram
โอ้โห
โอ้โห ยืนร้องข้างๆ Snoop Dogg ให้คนทั้งคอนเสิร์ตดูกันแบบสดๆเลยเป็นการทำ Hologram แบบสดเลยนะ
แปลว่าเขาเอาภาพวิดีโอเก่าๆทั้งหมดของ ทูแพ็ค เนี่ยมาทำการตัดขอบทิ้ง
ใช่
แล้วก็ประมวลผลให้มันกลายเป็นสามมิติขึ้นมา
คล้ายๆอย่างนั้นเลย
อ่า
คือ Snoop Dogg กับ Tupac เนี่ยเคยร้องเพลงนี้มาแล้วบนเวทีเมื่อสิบห้าปีก่อน
โอ้โห
เขาก็ไปเอาภาพของ Tupac เมื่อสิบห้าปีที่แล้ว
น่ะ
มาตัด Snoop Dogg ออกไปเพราะตัวจริงอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
เออ นั่นแหละ
เสร็จแล้วก็เอาภาพนี้มาฉายบนเวทีซึ่งวิธีการทำ Hologram ของเขาเจ๋งมากเขาใช้หลักการง่ายๆเลยคือเขาจะมีเครื่องโปรเจคเตอร์อยู่ด้านบน
อืม
ยิงลงมาที่พื้นด้านล่างที่พื้นด้านล่างเนี่ยจะมีกระจกสะท้อนทำมุมสี่สิบห้าองศาอยู่
นั่น
ยิงย้อนกลับขึ้นมาใช่ไหมฮะเสร็จแล้ว
ฟ้าบก็ให้
บนเวทีเนี่ยจะมีแผ่นพลาสติกใสๆอ่าซึ่ง
เอาไว้ให้แสงจับตัวได้
ซึ่งมองแล้วทะลุนะมองมาเนี่ยมองคนดูคอนเสิร์ตมองมาบนเวทีเนี่ยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเป็นพลาสติกใสๆเฉยๆแต่พอแสงสะท้อนจากโปรเจคเตอร์ลงมาที่กระจกแล้วยิงขึ้นไปผ่านพลาสติกใสนี้จะกลายเป็น
อืม เออ
Tupac ยืนขึ้นมา
เหมือนสามมิติเลย
โอ้โหคนดูคอนเสิร์ตก็ ทึ่งไปตามๆกันเลย
นี่
ทูแพ็กยืนร้องกับ Snoop Doggy Dogg เพลง Rapper Delight ยืนร้องทั้งเพลงเลยแล้วแล้วเหมือนแบบเล่นกันด้วยนะอ่าเพราะว่าเขาเคยร้องเพลงนี้ด้วยกันมาแล้วไง
อือหือ ใช่
แล้ว Snoop Dogg ก็แค่ทำให้เหมือนเมื่อสิบห้าปีที่แล้ว
คอนเสิร์ตเนี่ยไม่ได้มีแค่คอนเสิร์ตนี้คอนเสิร์ตเดียว
เหรอ
โห เมื่อปี สองพันแปด ก็มีการใช้เทคนิคนี้กับ X Japan ครับ
โอ้โห X Japan
วงร็อกจากญี่ปุ่น
อ่า
ตอนนั้นน่ะมือกีตาร์ที่ชื่อว่าฮิเดะเนี่ยเสียชีวิตไปเมื่อประมาณปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด
ฮิเดโกะนากามูระนั่นเหรอครับ
นั่นมันคู่กรรมครับ <laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอฮะ
ฮิเดะเฉยๆมือกีตาร์
อ๋อฮะ
ก็เสียชีวิตไปแล้วเมื่อประมาณปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ใช่ไหม เขาเลยเอาภาพเก่าๆสมัยนั้นน่ะมาแปลงเป็นภาพสามมิติ
ครับ อืม
แล้วขึ้นเล่นคอนเสิร์ตด้วยกัน
อ่า
โอ้โห
โอ
แฟน้ เห็นทั้งหมด โอ้โห น้ำตาไหลอาบแก้ม
สุดยอดเลยนะนี่ถ้าไม่บอกก่อนนะแฟนแฟนเพลงคอนเสิร์ตนะตกใจวิ่งหนีกันหมดเลย
นี่ ฮะ เอ้า
นึกว่าผีฮิเดะมา
แล้วผีทูแพ็คไม่มาหรือไง แหม แล้วก็ยังมีการใช้งานกับนักร้องดิจิตอลด้วย
<laughs> เหรอครับ
ก็คือที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีเรียกว่าเป็นอ่าดิจิตอลไอดอลชื่อว่า
อ่า
ฮัตสึเนะมิคุ
ฮัตสึเนะมิคุ
อ่าฮัตสึเนะมิคุก็เป็นตัวละครไอดอลที่มีซึ่งสร้างจากดิจิตอลหมดเลยนะ
อืม
ตั้งแต่ภาพเสียงยังเป็นเสียง
ฮะ
synchronize เลย
คือเป็นกราฟิกหมดเลยไม่มีตัวตนจริงๆอ่ะ
ใช่
อืม
ซึ่งฮัตสึเนะมิคุออกคอนเสิร์ตจริงๆด้วย
เล่นคอนเสิร์ตต่อหน้าคนดู
ถูกต้อง
แล้วฮัตสึเนะมิคุจะมายังไงอ่ะ
อ่า ทุกคนก็แบบโอ้โห สงสัยจะแบบยิงโปรเจคเตอร์แบบหนังกลางแปลงลงมามั้ง
เออ
อันนี้ไม่ใช่
ไม่เท่
มาเป็นสามมิติเลย
โอ้โห Hologram เลย
Hologram เหมือนกัน ซึ่งเทคโนโลยีล้ำกว่า
นี่ ฮะ
ตรงที่ว่าฉากที่ใช้ในการฉายเนี่ยมันใหญ่มาก
นี่
ทำให้ฮัตสึเนะมิคุสามารถเดินไปเดินมาได้ หมุนตัวได้
นี่
เต้นได้ เปลี่ยนเสื้อได้แบบเรียลไทม์
อ่า
อ่า สาวกกรี๊ดเป็นภาษาญี่ปุ่นเลยทีเดียว
สุดยอดเลยไอเชื่อไหมที่เรากำลังคุยกับณเดชน์อยู่เนี่ยณเดชน์มาเป็น
เป็นไงล่ะ เออ
Hologram อยู่นะ
อ๋อเหรอ
ไม่เชื่อลองจับดูไม่มีตัวตนเห็นไหมไม่มีตัวตนทะลุเลยเห็นไหมเออ
ฟาร์มฟาร์มฟาร์ม ซึ่งตัวจริงอ่ะนอนอยู่ข้างบน
เนี่ยตัวจริงอยู่อาบูดาบี
แล้วบัวดาเบด้วย โอ้ย อะไรเนี่ย ลุงหลาม
ต่อไปเราจะใช้เหมือนไอรอนแมนได้แล้วปะครับ
ยังไงไหนไหนทำมือดิ
อ๋อ
โอ้โหอยากทำแบบนั้น
จริงๆแล้วตอนนี้ก็เรียกได้ว่ามีความใกล้เคียงที่จะทำได้แล้วเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่มันติดมากับเครื่อง
อ่า
Xbox เนี่ยนั่นคือตัวกล้อง Microsoft Kinect เนี่ย
ฮะ
มันสามารถจับการเคลื่อนไหวของร่างกายได้ค่อนข้างแม่นยำมากดังนั้นถ้าเกิดว่าเอากล้อง
อืม
Kinect มาผสานกับตัวโปรเจคเตอร์ที่เอามายิงเป็นตัว Hologram ขึ้นมาได้เนี่ยเราก็สามารถจะสั่งการฟับฟุบฟุบฟุบอะไรเงี้ยได้เหมือนไอรอนแมนเลย
ฮะ นี่
นี่
เป็นไงเดือดร้อนเลยนะเดช
อ่ะเดือดร้อนอะไรครับ
ดู Star Wars อยู่ดีๆ
เออ
ดันมาพูดถึงไอรอนแมนนี่หลานอยากดูไอรอนแมนขึ้นมาทันทีเลย
เอาแล้วจะทำยังไงเนี่ย
ณเดชน์ต้องไปหาแผ่นมาให้ดูสิครับ
หาแผ่น แผ่นคืออะไร
ฮะ ไม่รู้จักแผ่นหนัง
ไม่รู้
แสดงว่าตลอดเวลาที่เราดูหนังที่ผ่านมา ไอ้ณเดชน์โหลดเอาฮะขอรีโพวิตันดีครั้งสุดท้ายพี่คาด <laughs> ดูหนังต่อ <laughs> รู้โลก IT โดยลุงหลามกับณเดชน์โดย CAT datacom